สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ yaranaikatv กันอีกนะครับ วันนี้ผมได้สร้างเครื่องประหารชีวิตคนไว้นะครับ มันสามารถประหารชีวิตคนได้ในพริบตานะครับ โดยการเดินก็
โดยการวิ่งเข้าไปใส่เครื่องนี้ครับ
เฮ้ยแต่ทำไมตานี้มันโดนนิดหน่อยวะ มันไม่แรงแบบเมื่อกี้วะ
เออ เออเออโอ้มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
เออตบดินคู่เลย
เออแล้วเราก็ทำอย่างนี้
ไอ้ฟักตบไม่
เอา
เราจะมา
เราจะมาเล่นกล่องกระปุกออมสินกัน กระปุกออมสินทำยังไงทำเป็นรอย
สปิน
เขที่หย่อน
นี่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 ที่ประหารชีวิตคนที่ใหม่จัดการ
ได้ เออ ก็แค่ไปยืนไว้อะไปยืนไว้อะ
เอื้อ เอื้อ
ไม่ตายไม่ตายเอาไม่ตาย
เอื้อ เอื้อ กระดูกหัก
ดันดัน เอา อันนั้นมันอะไรควันอะไรนั่นน่ะ
เออควันอะไรวะ
ควัน สามสอง
เออสปินมาเฮดไลแล้ว
เราต้องทำอย่างนี้ รอแป๊บนะ ติดของไว้
อ๋ออย่าบอกนะว่าอะไรเขารู้แล้วว่าอะไร
กล้องก็คงรู้แล้วล่ะ
ติดไอพ่นแน่เลย
ใช่
ฮะ ไม่เอา no no
โอ้ no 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 อย่างนี้มันไม่ดี
เอา เอาเลยมาสู้กันเลย ดูสิว่าของเราของกัปตันอันไหนจะโหดกว่ากัน
no no no
ไอ้นี่ทำไมมันไม่หยุดสักทีวะ
กล้อง กล้องกล้องดูนี่ กล้องดูของเรานะ
เขารู้แล้วว่ามันจะไม่ไป
ถั่วต้ม
ของเขาอะไปอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้มันหยุดได้เขาแปะของละ
ของหายไปเลยช่างเสกไหม
คือได้ว่ากัปตันอยากได้สิ่งนี้ ตันดู ชีวิตคน <laughs> ชีวิตคนทั้งชีวิต
เออ
โหดแท้กาแฟไทย
เออแล้วก็เอิม
เอ้ยกง โอ้ยโหด โหดกว่าเทพกว่า
โอ้แม่
ของกัปตันก็ทำได้ล่ะ เฮ้ยมันปิวไปแล้วนู่นอ่ะ โอ้ เอาค้างเลย
ค่ะ กล้อง
กลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับ
อย่า
รายการแห่งความล็อก
รายการแห่งความเกลียน
กัปตันทำไม่ได้ดิ
ขอเรามันบินได้ด้วย
วันนี้เราจะมาราตรีสวัสดิ์คุณจีแมนกันนะครับสวัสดีครับจีแมนจีแมน สวัสดีครับจีแมน เตรียมตัวตายหรือยังครับจีแมนสองท่าน What the fuck
ไม่ตาย นี่กล้องลงคนนี้ถึงจะตายกล้อง
What did the say
ลงคนนี้ถึงจะตาย นี่
ไอ้แก่นี่แน่ ไอ้แก่นั่น
ครั้งเดียวเฮ้ยกล้องเชื่อป่ะ เอาหมัดต่อยมันครั้งเดียวตาย กล้องลองเอาหมัดมาต่อยมันดิ กล้องดูนะ หน้าซะใหญ่ ดูนะกล้องนี่หมัดกล้องหมัด เอาเดี๋ยวเอาไว้ทำ
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์สวัสดีครับ สวัสดีครับ หน้าไปทำอะไรมาครับเปลี่ยนไปเยอะเลย
ชายแยกล่าง
ทำอะไรมาครับโจ๊กเกอร์
กล้
ไปปล้นธนาคารกรุงศรีมาอีกแล้วเหรอครับ
องดูวิชาแยกล่าง
สวัสดีครับ
กล้องอยากเห็นวิชาแยกล่างไหม
โอเคครับ แกเป็นคนที่แม่มากเลยอ่ะแค่นี้ก็ทำเป็นไม่โดน
กล้องดูวิชาแยกล่าง แย่แย่ แย่แย่ แย่ แยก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 ออกว่าแยกออกว่าโอเคแยกหมดละโอ้ดู
แยกล่าง
อย่าแป๊บนึง
เก่งแต่แยก กดครั้งเดียวยังเอาเลย
อะไรอ๋อ
เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือประหารชีวิตที่โคตรโหด
ฮะ ก็ไม่รู้จำกับบัตรไม่ได้ฟัง ถามบุดมมา ถามบุดม
นี่คือวิชาแยกร่าง ของนารูโตะ เฮ้ยไม่ใช่ไอตัวนี้อ้าวเฮ้ยมันหมดแล้วเหรอวะ มันหมดแล้วเหรอวะตาย
กล้อง
ตาย นี่คือวิชาแยกร่างของนารูโตะ
กล้องไม่
นะสวัสดีครับนารูโตะลุงครับนารูโตะแท้
เฮ้ยกล้องไม่เปลี่ยนสีเครื่องนี้เหรอ
นี่นารูโตะ นารูโตะนารูโตะ
ไม่เปลี่ยนสีเครื่องนี้เหรอกล้อง
มันเป็นนารูโตะ
เฮ้ยกล้องนะ
เอานี่ไป
โอ้
เอา
กินข้าวแป๊บ
bye bye นี่คือความรู้สึกของคุณพอลาเอ้ยนี่คือ เวลาของการไปดวงจันทร์ความรู้สึกของคุณก็คืออยากตายในทันที เราจะไปเรากำลังจะไปกันละ ตอนนี้เราอยู่ห้วงอวกาศนะพี่น้อง ห้วงอวกาศ โอ้เกาะให้แน่นๆนะ กำลังจะหน้ากำลังจะแหกโอ้ no โอ้ช่างน่าสงสารเขาจริงๆเลยนะเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ยังไง ไม่รู้เรื่องกันเลยนะ ฮัลโหลครับฮัลโหลสวัสดีครับ คุณมีปัญหาเรื่องกระดูกกับความใหญ่หรือเปล่าครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าครับงั้นผมจะช่วยคุณเองครับ ตายแน่ เอ้ยผมช่วยคุณเองครับ พอคุณตายปุ๊บจะรู้สึกเหมือนเดิมครับ ตายสิฟะ Fuck you โอ๊ย ตายสิฟะ โอเคครับตอนนี้คุณเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ I am the giant of the boxing
ฮัลโหล
นี่คือการเล่นซ่อนหาระดับใหม่
รอแป๊บเราค้างอีกแล้ว
แฟบแฟบแฟบ โอเคนะครับระหว่างที่มันค้างนะเราจะไปหาที่ซ่อนกันนะครับ ที่ในนี้ มันหาเราไม่เจอแน่ ฮ่าฮ่า
โอเคหายละ
Oh fuck I am the Spider-Man. One day, today I want to say it the fuck it. What are you doing here? Huh? Fuck? What the fuck? Fuck! What the hell? Fuck! ไม่ทราบว่ายืนนิ่งทำไมครับ มีปัญหาอะไรหน้าผมครับ อะไรครับ มีปัญหาอะไรครับ
คุณดูหน้าตัวเองสิครับ
ไม่เห็นหน้าตัวเองเลยครับ ตอนนี้เห็นหน้าตัวเองเป็นอย่างเดิมครับ ตอนนี้หน้าผมเนี่ย fuck fuck เอา
ฮะ
fuck fuck
ทำไมปากคุณเป็นอย่างนั้นล่ะ
fuck หน้าคุณหล่อมากเลยครับ ผมขอชมอย่างยิ่งครับ หน้าคุณโคตรหล่อเลยครับ
ฮะ
หล่อโคตรละเลยครับ
ไหนดูสิ
หล่อมากเลยครับ
อ๋อ
หล่อเกินเหตุ หล่อจริง
ทำไม่ได้เราก็เป็นเหมือนเดิมดูดิ
ไม่เว้ย ชอบหน้าอย่างนี้มากกว่าแม่งเท่กว่า